PCG สวัสดีค่ะ จะเจอกับมิ้งอีกแล้วนะคะ แน่นอนค่ะ วันนี้เราจะพามาบุกร้านค่ะกับ One Day at Pet Shop ค่ะ ให้ทายว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กทายไม่ถูกใช่ไหมคะ <laughs> แน่นอนค่ะ ตอนนี้เรามาบุกกันที่แหลมฉบังค่ะ แต่ว่าร้านของเรานี่คือร้านนี่เลย Dog Enjoy นั่นเองที่นี่เนี่ยเขามีถึง 5 สาขาด้วยกันค่ะ แต่วันนี้เรามาสาขาน้องใหม่นะคะ ที่เรียกว่าเป็นสาขาใหม่ล่าสุดโอ้โหกลิ่นใหม่เลยนะคะ สาขานี้ค่ะอยู่ตรงนะคะ เครือสหพัฒน์นั่นเองนะคะสำหรับใครที่ติดอกติดใจอยู่แล้ว และอยู่ใกล้โซนนี้นะคะ ก็สามารถที่จะแวะเข้ามาดูบรรยากาศร้านสิคะโอ้โหเวอร์วังอลังการมากๆเลย และที่สำคัญค่ะสมาร์ทฮาร์ทของเราก็อยู่ที่นี่ด้วยนะคะ ขายดีอันดับหนึ่งอยู่แล้วค่ะอ่ะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกับ พี่หนูสวัสดีค่ะ <laughs> เจอเจ้าของร้านค่ะแน่นอน เดี๋ยวขออนุญาตเห็น Dog Enjoy แล้วเนี่ยอยากทราบจังเลยว่ามีกี่สาขาคะ
ค่ะ ปัจจุบันเรามีทั้งหมด 5 สาขานะคะ มีสาขาถนนเลียบทางรถไฟเขาน้อย สาขาถนนพัทยาสาย3 สาขานาเกลือ สาขาแยกเจสัตหีบ และที่นี่ค่ะใหม่ล่าสุดสาขาเครือสหพัฒน์ค่ะ
อบปรบมือค่ะ เติบโตไปเรื่อยๆนะคะ คาดว่าจะมีอีก100 สาขาทั่วประเทศไทย แอบได้ยินมาว่าที่นี่สาขานี้เนี่ยมีร้านกาแฟด้วย
ค่ะ ใช่ Enjoy Coffee ค่ะ อยู่ด้านนอก ใครมานี่เชิญ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อสินค้าในร้านนะคะ ครบ 1,500 บาท รับกาแฟเย็น 1 แก้วเลยนะคะ กาแฟเราอร่อยนะคะ ต้องมาลอง
และที่มาที่ไปเนี่ยคือทางเจ้าของร้านชอบทานกาแฟอยู่แล้วนะคะ ก็เลยได้คิดไอเดียขึ้นมาร้านกาแฟอะไรคะ
Enjoy Coffee ค่ะ
Enjoy Coffee นะคะ มา Enjoy กับการซื้ออาหารสัตว์เลี้ยงแล้วก็อย่าลืม Enjoy Coffee ด้วย เดี๋ยวให้พี่หนูไปดูแลลูกค้าก่อนเพราะว่าวันนี้คนเยอะมากเลย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ที่นี่เนี่ยแน่นอนค่ะ Smart Heart ของเราขายดีอยู่แล้ว อันดับหนึ่งไม่ต้องพูดถึงพูดแล้วเจ็บคอนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ กับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ที่ต้องบอกว่า โอ้โห ที่นี่นี่คือที่ไหนหาไม่ได้มาที่นี่ค่ะ Dog Enjoy มีครบนะคะ ทุกสูตรเลย ไม่ว่าจะเป็นนะคะ Holistic ค่ะ นี่ Puppy Pogos นะคะ Mother and Baby Dog นะคะ นอกจากนี้นะคะนี่ค่ะ Smart Heart Go Fit and Firm ก็มาด้วยนะคะ แล้วก็ยังมี 7 Plus ค่ะ และนี่ค่ะ นี่นายแค่นะคะ ไม่ต้องบินไปถึงญี่ปุ่นแล้วค่ะ ที่นี่ก็มีด้วยนะคะ โอ้โห มีหมดเลย ครบ ของแถมก็จุกๆค่ะ ไปดูกันต่อนะคะ แหมทางด้านนี้นะคะ มาพร้อมกับนี่เลย Smart Heart Life นะคะ ที่นี่เนี่ยบรรยากาศสบายตามากๆ และที่สำคัญนะคะ ตอบโจทย์ครบหมดเลยนะคะ ในเรื่องของอาหารสัตว์เลี้ยงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารสุนัข อาหารแมวนะคะ ในโซนของทาง Smart Heart เองเนี่ยนะคะ ก็มีครบหมดเลย Smart Heart ที่เป็นอาหารแมวบ้างนี่ หลายๆ คนบอกว่า หามานานละ อันนี้มาเลยค่ะแซลมอนนะคะ and brown rice นะคะ อันนี้สำหรับน้องแมวนะคะ มีทั้งไซส์เล็กนะคะ แล้วก็ไซส์ใหญ่ด้วย นอกจากนี้นะคะก็ยังมีทูน่า and brown rice ซึ่งเราเพิ่งเปิดตัวกันไปเมื่องานที่ผ่านมานี้เองค่ะ มาดูกันต่อนะคะกับนี่เลย อาหารแมวสูตรพรีเมียมของเรานะคะ กับมีโอโกนั่นเองค่ะ ซึ่งก็มีครบทุกสูตรเลยไม่ว่าจะเป็นแมวเลี้ยงในบ้านนะคะ Fit and Firm นะคะ หรือว่าเป็นแมวเปอร์เซีย มาทางด้านนี้กันบ้างนี่ มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ แน่นอนค่ะสัตว์เลี้ยงของใครแพ้โปรตีนจากสัตว์นะคะ เราก็มีโปรตีนจากพืชด้วยกับ Veggie Pack นั่นเองค่ะ สูตรนี้เลิศมากนะคะสำหรับสุนัขแพ้ง่ายค่ะ ก็ทำมาทางด้านนี้กันบ้างกับ Power Pack นะคะ อันนี้สำหรับสุนัขที่มี energy เยอะๆนะคะพิทบูลมูลลี่ต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะให้น้องๆมาทานตัวนี้ได้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีโปรตีนที่เหมาะกับสุนัขที่มี energy เยอะๆนะคะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีนี่เลย Power Max นะคะ อันนี้ก็เหมาะอีกเช่นเดียวกันสำหรับสุนัขที่ต้องใช้พละกำลังเป็นพิเศษและยังรวมถึงเวย์โปรตีนด้วยค่ะ เสริมสร้างโปรตีนสำหรับสุนัขที่ต้องมีการใช้กล้ามเนื้อเยอะๆนะคะ มาทางนี้ด้านนี้กันบ้างค่ะกับ Love Care อันนี้ก็เป็นนะคะอาหารสุนัขสูตรพรีเมียมเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะสุนัขพันธุ์เล็กสุนัขพันธุ์กลางก็จะเหมาะมากๆเลยค่ะ มีหลายรสชาติที่น้องได้เลือกกันนะ เรียกว่าร้านนี้เนี่ยจุกๆไปเลยค่ะ ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นนะคะ Smart Heart Go ที่เป็นแบบพรีเมียมสุดๆ สูตรนี้ขายดีมากนะคะ เป็นนี่เลยแซลมอน Meal and Rice นะคะ แล้วก็ Lamb and Rice นะคะ สูตรใหม่ล่าสุดนะคะ เรียกว่าพรีเมียมสุดๆเลยนะคะสำหรับน้องหมานะคะ ใครที่แบบว่าอยากให้น้องเปลี่ยน feel เปลี่ยนรสชาตินะคะ เบื่ออาหารเม็ดก็มาทานอาหารที่เป็นอาหารแบบมีชิ้นเนื้อนะคะ ในน้ำเกรวี่ทางด้านนี้เลยค่ะ อุ๊ย ราคาถูกมาก 1 โหล 220 บาทเท่านั้นเอง อันนี้แบบเพานะคะ อันนี้ขายดีมากนะคะ ใครที่แบบว่าเห็นราคาแบบนี้แล้วรีบมากอบมาโกยกันไปเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีแบบกระป๋องด้วยนะคะ ก็มีครบนะคะ ทั้งลูกสุนัขนะคะ แล้วก็สุนัขโตด้วย ยังไม่สาแก่ใจค่ะ นี่เลยมีโอดีไลท์นะคะ อันนี้เป็นอาหารแมวแบบพรีเมียม ที่นี่เนี่ยราคาดีแล้วที่สำคัญนะคะ มีครบทุกรสชาติให้น้องแมวได้เลือกกัน และก็นอกจากนี้เดี๋ยวเรามีชั้น 2 ด้วย เดี๋ยวขึ้นไปดูกันดีกว่าค่ะว่าชั้น 2 มีอะไรที่น่าสนใจตามมาเลยค่ะ โอ้โห คุณขาโชว์รูมย่อมย่อมเลย ครบหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลย บัลลังก์ต่างทองของน้องแมวเหมียวนะคะ นี่นะคะ เป็นจุดที่ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นทาสแมว หรือว่าทาสน้องหมาจะต้องชื่นชอบแน่เลย เพราะว่าครบและตอบโจทย์มากๆ มีทั้งกรงรถเข็นนะคะ ของเล่นแมวนะคะ มีที่นอน โอ้โห เยอะมากเลย แล้วก็มีห้องน้ำด้วย ครบมากๆเลย ถือว่าเป็นอาณาจักรของสัตว์เลี้ยงกันเลยค่ะ เฮ้ย คุณผู้ชมค่ะ หิวน้ำจังเลยค่ะ ที่นี่เขาบอกว่ามีร้านกาแฟแน่นอนค่ะ มิงต้องไม่พลาดอยู่แล้ว ไปดูกันดีกว่านะคะ ร้านกาแฟ จะเป็นอย่างไร ชื่อกาแฟดีมาก ชิวาว่า mocha coffee corgi cappuccino coffee อเมริกาโน่ร็อกไวเลอร์เลิศอย่างที่พี่หนูบอกนะคะ ว่าซื้อครบ 1,500 บาทก็มารับกาแฟฟรีให้ชื่นใจ จะทานอะไรก็ได้มีหลากหลายเมนูค่ะเดี๋ยวเราดูดีกว่า ว่ากาแฟหน้าตาเป็นยังไง Enjoy Coffee ต้องชิมแล้วล่ะ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะฝืนใจมากๆเลยนะคะ ที่ต้องกินอะไรให้คุณผู้ชมดูเนี่ย เกรงใจคุณผู้ชมมากเลย ปักเข้าให้ <laughs> มันดีมากค่ะคุณผู้ชมนะคะอ่ะวันนี้นะคะถ้าเกิดใครที่สนใจนะคะ อยากจะมาช้อปปิ้งนะคะ นี่เลย มา Dog Enjoy แล้วก็อย่าลืมมานี่ค่ะ นี่เลย Enjoy Coffee นั่นเองค่ะแม้วันนี้ขอบคุณด้วยนะคะ พี่หนูน่ารักมากเลยนะคะ ไว้มีโอกาสเราจะกลับมาเยี่ยมกันใหม่ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ขอไปดื่มด่ำกับกาแฟก่อนนะคะ กับ One Day at Pet Shop ค่ะ และเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปว่าเราจะไปบุกร้านไหนกันค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ